บ่าวบอยครับบ่าวโตครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่สีครับ
พูดบ้าวบอยมาก่อนครับเต็มกระตาสิได้ไล่เมื่อแล้วครับครับพี่สีครับพี่พูด้
โอ
ให้เราคือเห็นได้
ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆครับ
โอ้ย
บ่าวดินหมานละสองดอกเขาเอาเข้าหนีเบิดละพี่น้อง
มาเลยครับมาเด้อตามมาลุยแต่ละหาละหกดอกนี่ถึงจ้าก็ต้องมือ
ครับพี่น้อง พากับเขาดงครับ อ่านว่าวดินได้สองดอกแล้วครับห้องกระตา
ใช่ได้หัวหมาก็ปิดคลิปแล้วบอก
ก็สิปิดคลิปสองดอกเนี่ยมันอ๋อ ดูน้ำกันครับ ปาดพี่น้องครับ เฮ็ดเฟิงซาดพี่น้องพี่น้อง เบิ้ง นี่นะครับ ดอกที่สวยเลยครับพุ่นๆครับดอกนึงครับ ดอกนึง
โอ้ยครับพี่น้องไอ้ดินพอลุงศาสตร์ครับ
พี่น้องครับ ซาดครับดอกตุ้มๆเลยครับนี่ครับ นี่ โอ้มีแมงมะเกือด้วย
นี่ครับไอ้ดินสองดอกครับ พี่สามบ่
สาม
โอ้ยครับดอกกำลังเป็นจุงครับพี่น้อง
เฮ็ดผลศาสตร์ไหมสิ นี่นะครับ
โอ้ยสี่ดิไอ้ดิน
ใส่
นั่นเดี๋ยวอีกสองหุ่นข้างหน้าผม
โอ้
ครับคือเป็นกี่
พี่น้องเพิ่นเบิ่งดอกเห็ด
โอ้ย
พี่น้องเบิ่งเลย นี่พุ่นดอกนึงพุ่น
โอ้ ออกเป็นหมู่ดีเนาะนี่ไอ้ดินนี่ที่เหยียบมัน
โอ้ ลักเอาลักเอา
ลากแกเนาะพอได้เบาเนี่ย ครับออกไปเรื่อยครับพี่น้อง
นะครับ โอ้ดอกที่สวยเลยครับ อ่อนเลยครับ ว้ายพี่น้อง ดอกนี้แห้งงามครับโอ้ยหมานแล้วครับหมานแล้ว นี่ สองดอกพี่น้อง โอ้ย สองดอกครับ นี่ ดอกสมงามเด้พี่น้อง ดอกตุ้มๆครับ มาสร้างมาเกิดอยู่ดอกเดียว อีหลาคำเพงเอ้ย พี่น้อง เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกขาวครับ โอ้ย สวยๆเลยพี่น้อง เห็ดละโงกขาว นี่ พอเห็ดละโงกขาวตัว เห็ดละโงกขาวเดี๋ยวเราแกะเบิ่งครับ นะแกะละลูกเบิ่งครับพี่น้องผม นี่ครับ พอสองไข่พี่น้องมึงเนี่ย
ไข่งามครับไอ้ดิน
เห็ดละโงกขาวหรอมั้งนี่
แมนนี่หรอครับ มึนๆเนี่ยสิแมนแท้
นี่
อุ้ยไข่งามเนาะ
แม่นอยู่ดอก
มันเป็นแต่ละไล่กุ้มปากเลย
หมอบ่ เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อนพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกอีหลีครับ ครับเบิ่งแหน่พี่น้องไข่นี่ ปาด พูดอ่ะ มาใหญ่แท้พี่น้องเบิ่งแหน่เปล่าตัว
โอ้ยคันเป็นอยู่ทางยันเหยียบอยู่กัน
นี่ เห็ดละโงกเขาต้องเบิ่งว่ามันเมินๆนะครับนี่คือของ แท้ละครับ เบิ่งพี่น้อง ปาด ไข่นี่ โอ้ย มันงามเลยพี่น้อง ไหนพิสูจน์ดูซิว่าไข่อะไร เห็ดละโงกขาวครับของแท้ครับ เอิ้นพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองสองดอกในบ้าวโต <laughs> อย่าเปเลดเป็ด ปุ้ยพี่น้องพูดอ่ะพูดอ่ะไข่เพิ่นพูดอ่ะพี่น้อง ปาด มาแล้วมาแล้วครับ นี่ครับโอ้ย ดอก เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง นี่ครับ
คือความตกรรมที่เราเหลืองกู
หานี่บ้าวโตฆาตกรรมเห็ด
บ่เห็นครับ
<laughs> มึงแน่พี่น้อง เหลืองจุบๆมึงแน่พี่น้องครับ นี่เขาเห็นเป็นสีแบบนี้ก็สำบายใจด้วยครับ นี่ สวยๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ยเกิดอยู่ทุ่งโพนครับ แกะเบื้องหน้ามีด้วยพี่น้องเด้อ น่ะเหลืองๆครับ นี่ครับ
บ่ฟังอีกมัน มันขับเป็นดินกำลังหมุนหาครับพี่น้อง เห็นไหมดิน แม่นบ่ล่ะ
โอ้ย โมเมนบักพอก
พูดครับคุณ
เฮ้ย โอ้พี่เด้ โอ้ยเกิดที่ข้างไฟ มาเอาตัวว่าเอื่นอายมาวะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเลยสัน พาดินกับฝ่ามา เฮ้พี่น้อง สวยงามเลยครับ พี่น้อง มันคือเกิดอยู่ไข่เดียวเซกเบิ่งกันนะพี่น้องเซกโอ้ยละโงกขาวครับ โอ้ย นึกว่าแม่นไข่เห็ดละโงกขาวตัวนี้ แม่นอยู่ ครับผมพี่น้องว่าแม่นหยังเนี่ยครับ มึงเน่พี่น้องครับ <laughs> แบบน่ารักเลยครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ พี่น้อง มันดอกเป็นตาหักตุปุคือคนเก็บเถอะพี่น้องครับ เนี่ย เห็ดละโงกเหลืองสวยๆเลยครับ ครับผม มาดินกะย่างหา เพิ่งมาเที่ยวได้แกงครับ ชาวบ้านเพิ่นก็มาหาหลายอยู่ครับ เอาดินก็สิหาไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอน้ำเพิ่น ว่าบอยก็ได้แกงใหญ่ๆล่ะครับ เห็ดระโงกเขาก็ออกไข่ก็มีเด้ พากันย่างหาไปเลยครับ โอ้ยหมากเอียงว่าหล่น เต็มถีบเต็มแดนเนี่ย
โอ้ยพี่บวนบ่
หมากเอียงมื้อนี่
ฮะ
หมากเอียงมื้อนี่
โอ้มันพี่บวน
บ่แม่น
นี่
แต่มันกิน ดอกนี่มาซื้อจะเป็นตะปืนโปลิโอเถอะพี่น้อง หน่อยก็หน่อยครับครับครับจิริตหนึ่งครับ มึงพี่น้องหลีในใบตองครับพี่เบิ่งศาสตร์เผิงกำลังงามเลยครับพี่น้องมึงเนี่ย สวยงามครับพี่น้องผม พี่น้องมึงเนี่ยครับ พูดนะครับ ศาสตร์ครับ โอ้ยพี่น้อง
มาดูเห็นแล้วครับนี่
สองดอกครับ
สามหมดครับ
หนึ่งสองพุ่นพุ่นพุ่นก็มีครับ
คุณนี่ดอกหนึงเข้มนี่นี่
โอ้นี่ดิ
พูดดอกหนึงอยู่
พี่น้องสวยงามเลยครับ ปาด พี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ นี่ ดอกงามๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็ดเผิ่งดอกสาดครับพี่น้องครับ งามเลยแม่ครับดอกนี้พี่น้องบ่าวโตสีมาทางนี่ว่าเดี๋ยวดอกนึงอ้ายว่าถึงว่า นี่ครับ โอ้ยพี่น้องคุณนะดอกนึงคุณนะครับ คุณดอกนึงอยู่ทางคุณครับ
ดอกนี้เมา
คุณดอกนอนเห็นปงโคโลอยู่
เมาบ่
มา
พ่อเห็นยังครับ
นี่ นี่ ว้าวขา
โอ้ก็ย้อนนี่
นี่พี่น้อง เกิดอยู่ทั้งขอนครับ นี่ครับ โอ้ยดอกนี่ ขอนทับจนล่มเป็นแงงแล้วครับ นี่พี่น้อง ขอนทับเพิ่นครับ ครับผม นี่ครับ ขางามงามยังตันๆอยู่ครับพี่น้องผม ครับ นี่ ดอกนี่ เกือบบ่เห็นพี่น้องมันดอกน้อยคักหลายโอ้ยพี่น้องนี่ดอกนี่ครับ นี่เพิ่งกินได้อยู่ครับ เพิ่งงามๆอยู่ครับ พี่น้อง ดอกนี่ครับ ตุ้มตู ตรงนี้พี่น้อง กำลังขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ครับผม แม่พี่น้อง อ้วนตุปุเลยครับ ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยแม่ๆครับ สวย คู่แฝดพี่น้อง มึงเนี่ยครับ ดีอยู่ในอันนี้
คุณดอกหนึ่งเห็นสอง
ครับวางตาไว้เฮ้า นี่ ข้านกำกอกำก่อยพี่น้องรักกอมเมื่อละครับ ย้อนข้านหาเห็ดนี่แหละครับ โอ้ดอกนี่พี่น้อง เบิ่งเลย เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นนะครับพี่น้องผม พี่ดอกนึง โอ้มันดอกงามครับนี่ว่าบางตาไปให้บ้าวดินครับ นี่ครับ คุณดอกนึงมาตัว ดอกนึง นี่ ครับผม พี่ครับพี่ครับ โอ้ ดอกงามเลยครับงามเลยพี่น้อง สวยงามเลยครับพี่น้อง
อุ้ย
จุ่มๆเนาะ นี่ครับ ตุ่มอยู่ พี่น้องมึงเนี่ย เห็นตุ่มๆเลยครับ จงไว้กับที่สิบุหรี่ครับ <laughs> มานี่ก็เลยสิเอาโลดครับ นี่พี่น้อง ดอกมะอ้วนดีเลยครับ โอ้ สวยงามครับพี่น้องครับ ปล่อยเลยพี่น้อง ระโงกขาวครับ ครับ สวยงามเลยครับ จบกันแล้วครับ โอ้มาพี่เอฟพี่ โอ้ย ลิ้นลากออกข้าศอกเนี่ย มันก็มีอยู่เฮ็ดแต่ว่าคนก็หลายกว่าเนาะ
คนหลายโพด
คนหลายก็เห็ด
คนหลายกว่าเห็ดบ่แน่
นี่หมูนี่คือถ่ายบานๆเหลืองๆนี่
ผลงานการหาเห็ดของบ่าวดินครับกับบ่าวบอย บ่าวตัวก็ กับแม่สีนี่ของแม่สีครับ
นี่แต่รุ่นเห็ด
อันนี้ของบ่าวดินครับ นี่ พอได้แกงดีเด้พี่น้องดอกงามๆอุ้ยของบ่าวบอยเต็มกระตา
ไว้
ไปไวกว่าหมู่
ว่าสิเอาเสียบ
นี่ครับ
ใส่กระตาก่อน
พอได้กินบ่าวตัวก็จักอยู่ไสครับหลงป่าหลงดอนไปน่ะ บ่าวตัว
มาเด้อมาเด้อ
เออ
มันสวยแล้ว เมือก่อนเด้อ
นี่ก็สิพากันกลับแล้วครับพี่น้องครับ ว่าตัวเต็มสวดตาแล้วบ่จักดอกปานนี่ นี่ครับพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยครับ
โอ้ย บาแห้งก็บ่ได้
ครับผม บ่าวดิน บ่าวบอย แม่สีก็สิกลับแล้วครับ ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ ที่เข้ามากดตาม เป็นกำลังใจให้ลูกหลานบ้านน้อยๆ สี่หลัง ฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินอีสาน บ่าวโตอีสานบ้านเฮา สาวเมฆอีสานพาเลาะ บ่าวไอ้บ่าวโจนะครับ เบิดสุขุสุคน ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
โอ้ย เมื่อย